ตัวนี้แล้วก็มีพวก อะไรนะ ไอ แดงอุดมทรัพย์ ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอ สวัสสวัสดีครับผมในวันที่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มา พบกันในวันศุกร์ครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงและก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับผม อันนี้คือดอกของต้นปทุมมาครับผมนี่ปทุมมาอันนี้คือชวนชมผมเริ่มเปลี่ยนดินวันนี้ผม เดี๋ยวดูรากเขาหน่อยไหม อันนี้คือรากของปทุมมาครับผม รากเส้นใหญ่ๆเลยครับผมนี่ ดูรากเส้นใหญ่ครับผมเป็นเป็นราก โย่ง กลัวพูดไม่ถูก <laughs> นี่ครับผมเนาะเส้นรากเขาอันนี้ผมเปลี่ยนดินวันนี้ครับผม การเปลี่ยนดินของชวนชมเราก็จะได้ได้เส้นรากที่โขที่สวยแล้วก็ยกขึ้นมาครับผม และเราก็จะจะทำให้กิ่งชวนชมที่อาจจะดู ดูยึดเนาะอาจจะดูเรียวๆเล็กๆไม่ค่อยโตครับผมอย่างนี้เนาะนี่ กิ่งไม่ค่อยโตให้เราก็มาเปลี่ยนดินครับผมเพื่อจะให้เขาได้ ได้รับอาหารใหม่ ได้ได้กินอาหารว่างั้นเถอะเนาะเส้นรากเส้นไหนที่ไม่สมบูรณ์ไม่สวยเราก็ตัดทิ้งเห็นไหมกิ่งไม่ไปกิ่งยึดอันนี้ผมตัดเพื่อจะให้เขาแตกกิ่งตรงนี้แต่ว่าไม่แตกกิ่งให้ กิ่งกิ่งก็แตกอยู่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวอันนี้ผมตัดทิ้งแล้ว หนอนไปกินหมดครับผมหนอนจะไปกินก่อน ก็เลยได้มาแค่นี้ครับผม ตัวนี้นานแล้วครับผมต้นนี้ตั้งแต่ผมเริ่มทำชวนชมใหม่ๆก็หลายปีมากๆแล้วครับผม หลายปีมากๆแล้วนะครับผมพูดช้าเอาใหม่ครับผม ก็ดูโครงสร้างก็ดูสวยครับผมต้นนี้ดูสวย ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ อีกต้นนี้ก็เหมือนกันที่เปลี่ยนดินใหม่อันนี้คือ Red Dragon Red Dragon ถ้าเวลาออกดอกเต็มต้นจะสวยนะครับผมจะสวย อันนี้คือดอกของ Red Dragon ตอนนี้ก็เปลี่ยนดินเหมือนกันครับผมนี่เปลี่ยนดินเหมือนกัน เนี่ยดูรากเขาหน่อย เห็นไหมพอเวลาเราเปลี่ยนดิน แล้วเราลกรากขึ้นมา รากก็ประมาณนี้ครับผม พูดไปด้วยกลืนน้ำลายไปด้วย <laughs> ใส่ฟันปลอมอยู่เด้อ <laughs> ดูสวยครับผมดูสวย อันนี้คือการเปลี่ยนดินจะทำให้เราจะได้กิ่งที่อวบๆขึ้น เห็นไหมกิ่งจะ อันนี้เปลี่ยนวันนี้ทำไมกิ่งตัวไวยัง <laughs> ไม่อันนี้ เปลี่ยนนานแล้วเปลี่ยนหลายครั้งแล้วเนาะแต่ว่าเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง ก็เลยมายกยกขึ้นจะได้กิ่งได้ ได้กิ่งที่อวบๆสวยๆเนาะเพราะว่าถ้าชมเราไม่เปลี่ยนดินกิ่งจะไม่โตไปไหน เหมือนกับต้นนี้นี่อันนี้คือ ราชินีพันดอก กิ่งเล็กมากมาก กิ่งเล็กที่สุดเลย อันนี้ผมก็ มาเปลี่ยนดินใหม่วันนี้ครับผมนี่ราชินีพันดอกต้นนี้ ราชินีพันดอกต้นนี้ก็ มีต้นเดียวที่บ้านมีต้นเดียวครับผมก็อยู่นานแล้วเนาะอันนี้ก็เก็บไว้ขยายพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์ครับผม เป็นราชินีพันดอกเดี๋ยวออกดอกแล้วก็จะมาฉายให้ดู อันนี้ดอกเริ่มมาครับผมเริ่มมาแล้วนี่ เดี๋ยวให้ดอกเขาเต็มต้นก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูให้ดอกเขาบานก่อน แล้วจะมาถ่ายเพชรบรรณาให้ดูด้วยก็หลายท่านถามเรื่องเพชรบรรณาเข้ามาเพชรบรรณา ตอนนี้ไม้ยังยังอยู่ระหว่างเจ็ดเดือน ไม้จะขายได้ก็เก้าเดือนครับผมอีกสองเดือนไม้กำลังสวยครับผม อันนี้คือไม้ที่กิ่งอวบสมบูรณ์อันนี้คือไม้ดูสวยๆ อันนี้คือ ใช้ไรที่ดูสวยๆหน่อย อันนี้ไม้ที่สมบูรณ์แล้วประมาณนี้ครับผมไม้ที่สมบูรณ์ จะดูสวยหน่อย แล้วก็ไปเพิ่มปุ๋ยให้จัดโครงสร้าง จัดแต่งกิ่งใหม่อยากให้ไม้สวย ตัวนี้เป็นไม้ที่ ที่ว่าอยากขาย หาข้างไหนสนใจก็ทักเข้ามาครับผม อันนี้ไม่มีใบครับผมเป็นพญาไร้ใบ <laughs> พญาเป็นไร้ใบ คือไม้ผมปล่อยทิ้งอันนี้คือปล่อยทิ้งผมก็ไปไปเก็บมาใหม่เนาะเก็บมาจากหลังบ้านก็เห็นดอกโอเคสวยดีเนาะก็ ก็เลยโอเคอันออกจะเป็นดอกโซนสีม่วงๆหน่อยนะครับผมนี่แต่ว่าผมก็ไม่รู้ชื่อแล้วแหละว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้เก่านานแล้วนานแล้ว นี่เป็นรอยเสียบตรงนี้นี่ อันนี้ก็ต้นประมาณนี้ครับผมก็หาขั้นไหนสนใจก็ทักมาครับผมแต่ก็ยังส่งมาได้เนาะแต่ว่าถ้าหากอยากให้ส่งแบบถอดให้ก็ถอดได้ครับผมแต่ว่าถ้าจะเอาทั้งกระถางอย่างนี้ต้องรอไปก่อนหนักด้วยเนาะก็หนัก เพราะไม้เพิ่งเปลี่ยนดินใหม่เองครับผมเปลี่ยนได้สองวันเพราะว่า ไม้ดูสวยก็ดอกดูสวยดีดกดีเนาะผมก็เลย เสียดายของก็เลยเอามาเอามาทำใหม่ เผื่อท่านไหนชอบก็ทักทายมาถามได้ครับต้นนี้เนาะ ต้นนี้ก็ดูสวยนะเวลาเราไปเลี้ยงดีๆสมบูรณ์จริงๆกิ่งเขาเยอะอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวดอกก็จะสวยเองตามมา ถ้าไม้ยังไม่สมบูรณ์ก็ยังยังไม่ไม่สวย อย่างไม้ตัวนี้นี่ ดอกก็ไม่ใช่ขี้เหร่ไม่ใช่ขี้เหร่นะผมเนี่ยคือผมจะทิ้งไว้เนาะอันนี้ผมมาโอ้โหเสียดายของเนาะ ก็เลยเอามาเอามาเอามาเปลี่ยนดินใหม่วันนี้เอง เนี่ยเปลี่ยนดินใหม่ เปลี่ยนดินใหม่เพื่อจะจะให้กิ่งเขาโตๆอวบแล้วก็จะตัดกิ่งตัดกิ่งใหม่ตัดแต่งใหม่ถ้ากิ่งยังไม่พร้อมอย่างนี้อย่าเพิ่งตัดกิ่งนะผมอย่าเพิ่งตัด เพราะตัดแล้วกิ่งที่แตกใหม่ก็จะเล็กเหมือนกันเราอย่าเพิ่งตัด ต้นนี้ต้นอะไรเดี๋ยวนึกชื่อได้ได้จะพูดให้ฟัง ก็ดูสวยนะเดี๋ยวรอให้บานให้พี่ก่อนมันขึ้นอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ ต้นนี้ผมลืมแล้วจริงๆผมก็รู้นะจำได้อยู่ต้นนี้ก่อนถ่ายก็ยังพูดอยู่ อีกต้นหนึ่งต้นที่ดอกไม่เห็นไหม ที่ไม้ทิ้งไว้อันนี้ จะมีสีเหลืองสีขาวสีชมพูอ่อนๆ เห็นไหมครับผมดูสวยนะไม่ใช่ไม่สวย ก็ดูเย็นตาดีเนาะเย็นตาดี อันนี้ก็เสียบอีกกิ่งหนึ่งเพิ่มอันนี้ไม้ทิ้งไว้ พอมีดอกก็โอเคเนาะเราก็น่ามาทำตามต่อเผื่อมีท่านไหนสนใจค่ะจะซื้อไป อันนี้ก็ยังขายไม่ได้ผมจะเลี้ยงไม้ให้สมบูรณ์ก่อนต่อไปนี้เนาะ ตัวนี้เหมือนกันนั้นดอกก็สวยเหมือนกันนี่เห็นไหมนี่ ดูดอกสวยเหมือนกันแต่ว่าเรามองอาจจะมองไม่เห็นเนาะก็จะมีสีสีเหลืองอ่อนด้วย มีสีขาวสีเหลืองอ่อนด้วยสีแดงประมาณนี้ครับผม อันนี้ไม้ไม้ทิ้งไว้นี่ ออกดอกก็เกิดความเสียดาย ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่ เห็นไหมนี่ ซุปเปอร์สวิตนี่ ไม้หายากด้วยนี่เห็นไหมนี่ ดอกสวยนะไม่ใช่ไม่สวย ก็ทิ้งไว้เดี๋ยวมาเลี้ยงใหม่ให้กิ่งอวบๆที่สวยแล้วก็ค่อยตัดตัดใหม่กัน อันนี้กิ่งอย่างนี้อย่าเพิ่งตัดนะครับผมอย่าเพิ่งตัดเนาะกิ่งเล็กอยู่ อันนี้ผมลืมแล้วชื่ออะไรเนาะอันนี้ อะไร ทำไมลืมได้ตัวนี้โกลเด้นเออตัวนี้คือโกลเด้น อันนี้เดี๋ยวรอให้โกลเด้นบานก่อนกลางคืนเนาะอุปสรรคมากเลยการถ่ายงาน กลางวันผมก็เสียบไม้ทั้งวันเลยแล้วก็เปลี่ยนดินไม้ด้วยก็ ไม่ได้จับโทรศัพท์มาถ่ายจับกล้องมาถ่ายเนาะก็เลยอาศัยเวลานี้เวลาที่ผมว่าง จึงได้มาถ่ายงานครับผม ก็ประมาณนี้เนาะไม้ก็ประมาณนี้ครับผมก็มีไม้สวยบ้างไม่สวยบ้างแต่ต้นนี้ก็ ก็รากก็เยอะนะข้างล่างเนาะรากเยอะนะแต่ว่าท่านไหนจะให้ราคาเท่าไหร่ก็ว่ามา <laughs> เอาแบบไม่เกินสามร้อยก็แล้วกันราคาพร้อมส่ง <laughs> แบบไม่เกินสามร้อยเอาสามร้อยลงมา <laughs> อยากให้เท่าไหร่ก็ว่าว่าเนาะสวยนะเราไปลงกระถางใหม่แล้วก็ไปเปลี่ยนดินเราบำรุงดีๆนี่สวยนะไม้ เดี๋ยวปีนี้อาจจะไม่สวยปีหน้าถ้าเราเลี้ยงให้ดีเนาะกิ่งเขาอวบโตแล้ว กิ่งไอ้กระแตกิ่งเยอะเพิ่มดูสวยแล้วตัวนี้ไม่ใช่ไม่สวย ดอกก็เยอะดอกก็ใช้ได้เลยครับผมนี่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่สวยเนาะ ดอกก็ไม่เล็กนะโตอยู่ขนาดโตอยู่ ก็ดูสวยดีครับผม ผ่านดูปิดปทุมมาอีกรอบรอบหนึ่งนะปทุมมาปทุมมาต้นนี้ก็ โอเคดูสวยดีเนาะแต่ก่อนผมจะมีไม้เก่าๆอย่างนี้แต่มี เครื่องทำไม้ก่อนๆเนาะผมก็ไม่มีไม้เยอะผมก็มีปทุมมา มีเลดดากอนตัวนี้แล้วก็มีพวก อะไรนะ ไอ แดงอุดมทรัพย์อะไรประมาณนี้เนาะอักซินม่วงเอออักซินม่วงอักซินม่วงก็หลายท่านถามมาอยู่ก็ผมก็มีอยู่เนาะอักซินม่วงแต่ก็ไม่รู้ว่าไม้ผมมาทิ้งตรงไหนเพราะว่าก็เอาตัวเก่าทิ้งไปหมด เดี๋ยวเก็บมาใหม่ครับผมเก็บมาใหม่ เดี๋ยววางกล้องเดี๋ยว มานั่งทักทายขอบคุณคุณพี่ก่อนแป๊บนึงครับผมมีคุณพี่ใจดีโอนเงินมาให้เงินโอนเงินมาแล้วเนาะ แป๊บนึงครับผม ครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งครับผมมาสวัสดีเป็นทางการครับผม ก็ จัดตอนแรกจะนั่งคุยเล่นตรงนั้นก็พอดีมีมดเยอะไปหน่อย <laughs> พอรดน้ำต้นไม้ก็มดมันขึ้นมาก็เลยขยับมาที่ที่ห้องตัวเองก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณคุณพี่มากๆครับผมที่โอนเงินเข้ามาแล้วเนาะ สำหรับที่อยากได้ไม้ไปเลี้ยงก็ผมจะส่งให้วันจันทร์นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันศุกร์เสาร์ แล้วกลัวไม้เก็บไม่ไม่ถึงเนาะเพราะว่าจะมีวันอาทิตย์ บางบางบางจังหวัดทางบริษัทจะไม่วิ่งให้ครับผม ถ้าหากอยู่ในในห่างห่างจากตัวเมืองเนาะถ้าอยู่ในตัวอำเภอจะวิ่งอยู่ครับผมก็เลยขอเลื่อนเป็นวันอาทิตย์เอ้ยเป็นวันจันทร์ครับผมค่อยส่งไม้วันจันทร์นะครับผมวันจันทร์เนาะ <laughs> จะเพี้ยนมากเลยตอนนี้ <laughs> ก็ ส่วนไม้ท่านท่านไหนรับไปนะครับผมมีมีอะไรก็ก็ทักเข้ามาที่ไลน์ผมได้นะครับที่ไลน์ก็ ผมก็จะให้เบอร์ไว้เนาะก็วันนี้ก็มีไม้ต้นหนึ่งที่ที่ว่าอยากขายนะ <laughs> ที่ขายเมื่อกี้แหละหากคุณพี่หรือว่าน้องท่านไหนหรือคุณป้ากระโลงอยากเอาไปเลี้ยงดูก็ก็ขอบคุณมากๆที่สุดนะครับผม แล้วก็ไม้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีครับผมก็ทยอย ไปเรื่อยๆเนาะเอาไว้จนปีใหม่ จึงจะมีไม้ครับผม แล้วก็ส่วนเพชรบรรณาก็ไม้ตัวนี้อายุเจ็ดเดือนครับผมรอรออีกสองเดือนครับผมสองเดือนเนาะก็จะครบเก้าเดือนไม้เก้าเดือนถึงจะน่าขายถึงจะโตหน่อย ถึงจะเลี้ยงง่ายๆหน่อยครับผมอันนี้ยังเล็กไปอยู่เนาะก็ รอครับผมก็ขอบคุณที่ทักทายเข้ามาครับผม ก็วันนี้ที่บ้านผมที่จังหวัดศรีสะเกษก็อากาศดีครับผมอากาศดีเนาะ <laughs> ไม่หนาว <laughs> ไม่หนาวไม่ร้อนอากาศกำลังดีกำลังดีเลยครับผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะก็ ขอบคุณครับผมก็มาขอบคุณเนาะก็ขอบคุณคุณพี่ที่เป็นห่วงเรื่องเจ็บป่วยเรื่องเป็นไข้อะไรด้วยก็ ตอนนี้แข็งแรงครับแข็งแรงดีแข็งแรงดี ใจสู้ <laughs> ใจสู้ทุกอย่างอยู่ได้ตลอดครับผมมีคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงอยู่ผมอยู่ได้ตลอดก็ขอบคุณมากที่สุดครับขอบคุณที่ให้ผมเป็นคนในครอบครัวขอบคุณที่ช่วยเหลือในทุกๆครั้ง หากงานตัวไหนที่ผิดพลาดก็ต้อง กราบขอโทษด้วยครับผมขอโทษด้วยครับผมแล้วผมจะค่อยแก้ไข จนจนให้บรรลุเนาะจนให้เสร็จ เองก็อยู่อย่างนี้วนเวียนอยู่แค่นี้ก็ไม่ไปไหนครับผมก็วันปกติก็ไปทำงานกลับมาทั้งบ้านวัน วันหยุดก็ต้องทำงานตัวเองอย่างนี้ผมก็ มีคนที่ถามว่าเอ้าแล้วทำงานยังไง การทำงานก็ <laughs> ก็ต้องจดอย่างนี้เนาะตัวอย่างก็ทำรายชื่อของแต่ท่านก็ท่านไหนที่ที่ส่งเงินมาแล้วก็ผมก็จะ ลงลงไว้เนาะแล้วก็ค่อยมามาเกิดออกอีกทีเราที่ว่าชื่อที่อยู่อะไรก็ประมาณนั้นอยู่ การตอบไลน์ก็เป็นงานด้วย <laughs> แต่ถ้าชอบเป็นงานด้วย ทุกอย่างเป็นงานหมดเนาะเราก็ต้องทำงานแล้วต้องนะนั่นแหละ ก็ทักทายคุยกันก็คือไลน์ก็คือการทำงานเหมือนกันครับผมทุกอย่างก็ ก็เมื่อทักมาก็ไม่รู้จะคุยกับใครเนาะก็อยู่ <laughs> อย่างนี้คนเดียว ก็คุยกับคนพี่คนนั้นบ้างคนนี้บ้าง ก็มีความสุขดีผมมีความสุขก็ได้ ไม่งานด้วยเนาะเราก็ได้ทำงานไปด้วยเราก็ได้ตังค์ด้วย <laughs> ครับผมคลิปนี้ จะ เบื่อหน้าผมเนาะ หน้าแก่ๆ แก่ๆนี้ไปซื้อของที่ตลาดเนาะมีจะมีแผงไงแผงขายหมูสองแผงที่ตรงตรงข้ามกันแหละ แผงหนึ่งคุณป้าจะเรียกว่า ตาตา ซื้อหมูไหมอย่างนี้นะเรียกเรียกตาตา อีกแผงหนึ่งเขาเรียกว่าพี่พี่คุณพี่ ผมจะซื้อแผงที่เรียกคุณพี่ตลอดเลย ไอ้แผงตรงข้ามกันที่เรียกตาตาเขาไม่ซื้อหรอก <laughs> แกก็รู้แต่ว่า อยากดุมหน่อย <laughs> เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอามากครับผมแล้วขอบคุณน้องๆด้วยครับผมที่เข้ามาทักทายที่เข้ามารับซื้อไม้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมก็วันนี้ก็แค่นี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม